สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Men in Black ครับวันนี้
โอ้โฮ อา
มาพร้อมกับชุดเนี่ย ราคาเต็มเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นนะครับ
อืม
แต่ว่าเราบิดมาเนี่ยตัวร้อยกว่าบาทเอง
<chuckles> อา
โอ้นี่มาในชุดของพรีมัสเอาไก่
<chuckles> ครับ
อ่านะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยพรีมัสก็เอาเป็ดนะครับ
ก็เจอลิเวอร์พูลฤดูกาลที่แล้ว
อ่าใช่นะครับ นี่เขาซื้อด้วยความโกรธแค้นมาก เพราะว่าเห็นพรีมัสเนี่ยชนะลิเวอร์พูลได้ใน
ครับ
เอฟ เอ คัพก็เลยไปซื้อมา
อืม
สั่งซื้อจากสโมสรโดยตรงเลย ส่วนอันนี้เนี่ยมาจากข้ามาจากบราซิล แล้วมันกลายเป็นเขียวเหมือนกันเลยนะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผ่าสมรภูมิลูกหนังกับพรีเมียร์ลีกประจำวันอาทิตย์นะครับ อยู่กับผมบีแหลมสิงห์นะครับ แล้วก็น้องชายของพระเอกยิ้มเก่งเหน่งชัชวาลครับ นี่คือลิเกที่หล่อกว่านฤเบศทันเนสซิโอครับผม
<chuckles> ไปเรื่อย <chuckles>
รู้จักรู้จักนฤเบศเปล่า
ไม่รู้จักพี่
นฤเบศจินปิ่นเพชรคุณไม่รู้จักเหรอครับ เป็นนักร้องคนเดียวในประเทศไทยนะฮะ
ไม่ทันน่ะ
และเป็นนักร้องคนเดียวในโลกครับ ที่แกเนี่ยนะ เอาแส้เนี่ยเฆี่ยนมอเตอร์ไซค์ <laughs> โอ้แล้วชอบมากเลย แก ชื่อ เอ่อจิ๊กโก๋ใช่ไหมแต่พี่พี่นฤเบศแกชื่อโก้
อ๋อ
ชื่ออัลบั้มเลยเป็นจิ๊กโก้อะโคตรเท่เลยนะ
อืม
โอ้โหแล้วเพลง
ปีไหนนี่พี่?
โหนานมาก แล้วก็ร้องเพลงชื่อเพลงเอาเลยไหมอ่ะแล้วแกก็เต้นดึกดึกหน้ามอเตอร์ไซค์
<laughs> เอา เอาอะไรวะเนี่ย
นี่แหละครับ ถึงได้บอกครับว่าลิเกที่หล่อกว่านฤเบศทันเนสซิโออ่าโอเค ไปเถอะ <laughs> ไปบอลดีกว่า
อา
อ่ามาดูโปรแกรมกันครับวันอาทิตย์
ครับ
จริงๆมันแยกเป็นสองวันอีกเนาะ
ใช่
เออวันนี้กับพรุ่งนี้นะวันเสาร์เตะไปแล้ว
ใช่ ก็วันนี้มี สอง คู่นะ
ครับ
อันนี้แบบเรา
สองคู่เวลานี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วอันนี้เรารวมมาเลย
อ๋อรวมมาเลยโอเค
อา ก็วันอาทิตย์เนี่ยจะมีวิลล่าเจอฟูแล่ม สองทุ่ม
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนี่ก็เป็น น่าจะเป็นคู่ใหญ่สุดสัปดาห์นี้นะ
ใช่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 
เออ นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเจอกับอาร์เซนอล
อืม
สี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
อืม ส่วนวันจันทร์เนี่ย Monday Night เป็นเอเวอร์ตันนะ เจอกับเวสต์แฮม
ครับผม
ตีสองนะครับ
ฮิล ดิกกินสันสเตเดียมนะครับ
อืม
ก็จะดวลแข่งกันนะครับ แล้วก็คู่ที่เราจะพูดถึงเนี่ยนะครับ ก็คือคู่ของ มหาแมตช์เลยนะครับ ก็คือแอสตันวิลล่ากับฟูลแลม
ครับ
นะครับ คือถ้าไม่ว่างอ่ะ วันนี้
อืม
ก็ทำอย่างอื่นกันไปก่อน
อืม
<laughs> แล้วก็มาดูนิวคาสเซิล
สองทุ่มนี่ลีกอื่นมีคู่อะไร
โอ้
<chuckles>
เขาหลบให้กับมหาแมตช์บุนเดสลีกา
อืม
ไฟบวกเจอฮอฟเฟนไฮม์
อ้าว อันนี้ไปดูฟอร์มไอ้อาตูบูรูไง
เออ ต้องไปพากเนี่ย
เออ ไอ้เซฟ
คืนนี้ดูนะครับก็คือไฟบวกกับทาง อะไรวะลืมฮอฟเฟนไฮม์
ครับ
อ่าไปดูนะ
อา
โอ้โห แต่ละคู่วันอาทิตย์เนี่ย คือแต่ละคนเนี่ยนะ รอดูอันนี้เลย รอดูนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลแต่วิลล่ายังไม่ชนะใครในลีก
ครับ ใช่
แล้วแต่เพิ่งชนะมา
อืม
ในฟุตบอลเนี่ย
ยูโรปาลีก
ไอ ยูโรป้า
ครับ
นะครับ โอ้โห เฮียเลี้ยงกู ปีนี้ชนะเอ่อหนึ่งศูนย์เจอโบโลญญาใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเจหลี่หมิงครับหลี่หมิงเมืองไทยรายงานแอสตันวิลล่าชนะแล้วนัดแรกครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาชนะทีมบาโลน่าจากอิตาลีโอ้โหฟังแล้วหิวเลย
บาโลน่า เข้าเซเว่นอย่างไวเลย
เออนะครับแม่ก็เรียบร้อยแต่ว่าเลือกบาโลน่าก็เลือกของเบทาโกนะฮะ
ครับ
อร่อย
ครับ
ยอดนะฮะเพิ่งให้ผมไปบรรยายมาสุดยอดจริงเบทาโกโอเค
ครับ
<laughs> วิลล่าเป็นไง
ก็วิลล่าเนี่ย
อืมเอาอันนี้ชอบใจ
ก็มีปัญหานักเตะ นักเตะบาดเจ็บเหมือนเดิมนะครับ ก็คือคู่มิดฟิลด์นะ
อืม เออหนวดดูดูอ่าคู่มิดฟิลด์เจ็บเจ็บสองคน
ใช่ ก็
อ่า
มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียม
อ๋อคู่คู่ไอ้ทีละมานเหรอ
อา ทีลมานกับอามาดู โอนาน่า
โอ้โหนี่เป็นคู่แบบที่ออกสตาร์ทฤดูกาลแรกเออฤดูกาลที่แล้วนี่เป็นคู่ในฝันเลยนะ
ครับ
เล่นดีมากแล้วเอเลียตเป็นไงเอเลียต
เอเลียตก็ยังสำรองอยู่นะ
อืม
คือในแผงแนวรุกเนี่ย เอเลียตแล้วก็ไอ้ซานโชอ่ะ
อืม อ่า
ยังไม่ได้เล่นแบบเต็มๆเลย
ประเด็นของเอเลียตกับซานโชเนี่ยมันเหมือนกับว่าสองคนนี้ไปช้าเนาะมันเหมือนทีมเขาเขาซ้อมกันแล้วอ่ะเขาเข้าสู่ฤดูกาลด้วยกันแล้ว
ครับ อืม
พวกนี้เพิ่งไปมันก็เลยต้องใช้เวลาแต่นี่จะเดือนนึงแล้วนะ
ใช่
เอาถ้าพูดก็พูดนะตลาดมันปิดมาจะเดือนละแต่เราก็เห็นหลายคนอย่างอีซักเนี่ยก็ก็ยังคงเรียกความฟิตอะในสนามอันนั้นน่ะเรื่องนึงแต่พวกนี้มันฟิตแล้วนะมันอยู่กับทีมที่ซ้อมยกเว้นซานโช
อืม เออ
มันซ้อมหรือเปล่า
มัน freedom แล้วมัน
เออไปเรื่องมันเปื่อยอะนะฮะอืม
อืม ก็คิดว่าทางซ้ายนี่อาจจะเป็นเวนเดียนะ
บัวเดีย
อา
เอ่อซึ่งปีที่แล้วเนี่ยไปอยู่กับเลเวอร์
ครับ
น่าจะดีตอนแรกนึกว่าบัวเดียจะถูกซื้อไปแทนเวียสนะ
อืม
เออเพราะว่าตำแหน่งเดียวกันเลยแต่ว่าพอเล่นแล้วเล่นไม่เกิดอ่ะ
ครับ ดีบางเกม
เออเล่นไม่เกิดเล่นไม่เกิดอืมดีบางเกม
อืม
อืม
ก็วิลล่าเนี่ยเป็น คือขุมกำลังเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคแหละแต่ว่าเรื่องของความมั่นใจแล้วก็ฟอร์มมันยังไม่เข้าที่เข้าทางพี่นักเตะหลายคนก็มาตรฐานดูมันจะ
อืม ครับผม
drop ลงไป
ประเด็นของมอร์แกน โรเจอร์สเนี่ยก็ถูกมองอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเด็กคนนี้เนี่ยมองไกลไปเลยวิลล่าพาร์คไปหรือเปล่า
เออ แล้วมีข่าวย้ายทีม
ใช่สมาธิมันเสียไปหรือเปล่าว่ามันโดนโฉบไปเฉี่ยวมานะหลายทีมอยากได้เพราะมีข่าวแบบช่วงสุดท้ายเลยอ่ะโค้งสุดท้ายเคยมีข่าวนะครับแวบเข้ามากับเชลซีแวบเข้ามากับเพราะตอนนั้นเชลซีเอ่อซิมอนไม่ได้
อืม ครับ
นะฮะแวบเข้ามากับเชลซีแล้วก็มีแมนยูพรวดเข้ามาเนี่ยบางที บางทีอ่ะเป็นเป็นนักฟุตบอลที่อยู่อยู่กับทีมที่เล็กกว่าถ้าพูดตรงๆนะแฟนวิลล่าไม่โกรธกันนะนะฮะเข้าใจกัน มันไปได้นะ สมาธิเนี่ยมันเอน
อืม
อืม
อืม นะครับ แล้วก็คือมอร์แกนโรเจอร์อีกก็เป็นคนหนึ่ง แล้วก็คนสำคัญก็คือวัตกินเนี่ยแหละ
ใช่ อันนี้ก็
โอ้โห เป้าสะอาดเลย
โอ้นะฮะไอ้กลางสัปดาห์ลงลงมาแล้วไหมนะ
ช่วงนี้นี่ไม่ไหวเลย <chuckles> ยิงจุดโทษพลาด
โอ้โหนะทีเนี้ยทีนี้เราเห็นว่ากองหลังเนี่ยสุดท้ายแล้วต่อให้คุณเห็นไหมฮะว่ากองหลังก่อนนั้นเนี่ยมันเป็นชุดนี้นะที่อุไนเข้ามาเนี่ยนะครับก็คือพี่แบงค์แมตตี้แคช
เออ ครับ
นะครับแล้วก็โอ้นี่เป็นคนแรกที่ยิงประตูได้ในฤดูกาลนี้เลยนะ
อ๋อ ยิงซันเดอร์แลนด์ ยิงสวยด้วย
เออ แมตตี้แคชเนี่ยครับลูกาดีนนะฮะไทโรนมิงแล้วก็คอนซ่าซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นชุดแรกที่ผ่านการชิปแล้วนะ
อืม
คือคือตัวของอเมรี่เองก็ได้ปรับโหมดไปแล้วสุดท้ายต้องใช้ชุดนี้อีก
ครับ โอ้
มันเหมือนวิลล่ามันย่ำอยู่กับที่บางอย่างยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
โอ้
หรืออูไนมันไปไม่สุดเป็นคนแบบนี้
ตัวเขาด้วยนะ
ใช่
เออ
ใช่
ปีที่แล้วเล่นแชมเปี้ยนลีกเนาะ
อืม
เออ แล้วปีนี้มาเล่น
ไปได้ดีด้วยนะไปได้ดีแต่ว่าด้วยด้วยตรงนี้แหละครับที่ว่าขนาดทีมและพลังพอสุดท้ายแล้วมันหมดพลังในการไล่ล่าแล้วก็มามาพังนัดสุดท้ายที่เจอแมนยูอ่ะ
อืม ครับ
นะครับขณะเดียวกันฟูลแลมค่อยๆดีขึ้น
อาฟูแล่มนี่ในลีกนี่ชนะมา
ค่อยๆมา
สอง เกมติดนะ
อ่า
ก็เก็บมา หก แต้ม
ครับ
เออ ก็กลางสัปดาห์ก็เล่น เล่นเกมลีกคัพมาชนะแคมบริดจ์ยูไนเต็ดฮะ
อ่า ครับครับเอ่อทีมจากเอ่อเขาเรียกว่าคณะการศึกษานะฮะแคมบริดจ์ออกฟอร์ดพวกนี้นี่เรียนดี
หนึ่งศูนย์ เรียนดีกว่ามั้ง บอลไม่ต้องเตะแล้ว ไปเรียน
ไปเรียนเถอะ
เออ
เออแก๊งลอร์ดวอลเดอมอร์นะฮะ
ครับ
อืม
ก็เกมนี้รอเช็คฟิต เอ่อ เควินนะ กองหน้าบราซิลที่ซื้อมาด้วยค่าตัวสถิติสโมสร
อืม <laughs> ซื้อวันสุดท้าย
เออ วันสุดท้าย
<laughs>
ก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะจากเกมลีกครับ
อืม
นอกนั้นนี่ก็ค่อนข้างฟูล
ครับผม
เพราะว่าตัวมันมีเท่านี้ มันซื้อน้อย
คือฟูลแลมเนี่ยระยะยาวเหนื่อย
ครับ
เออถ้าระยะระยะสั้นโอเคแต่ระยะยาวเหนื่อยหน่อยนะครับ
อืม อา
อืมที่จะต้องสู้กันแบบนี้คู่นี้จริงๆมันน่าจะถึงเวลาของแอสตันวิลล่าแล้วนะที่จะชนะในลีกสวย
โอ้ แต่ว่าฟูแล่มก็ฟอร์มดีพี่
ๆใช่ใช่ใช่นะฮะโอ้โหกลางเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งคืออาจจะไม่ได้เป็นสายแบบโด่งดังอะแต่ create ไม่ไม่ค่อยมากแต่ว่าแข็งแรงนะ
อืม
อ่า
cover ดี
ไม่ชนะเกมนี้เนี่ยก็ยากแล้วครับมันต้องชนะแล้วแต่เชื่อว่ามีสิทธิ์โดนแบ่งแต้มในบ้าน
ครับ มีโอกาสเสมอนะ
หนึ่งหนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ
เออ
อืมมีโอกาสเป็นไปได้สำหรับคู่นี้นะครับและนี่คือคู่แรกที่เรามาพูดกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อกับ Big Match ในค่ำคืนวันนี้ที่ไทยไซด์นะครับนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลครับ บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki เอาละครับมาต่อกันในคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้นะครับ นั่นก็คือนิวคาสเซิลนะครับเล่นในไทน์ไซด์ในแถบอีสาน
ครับ
นะครับ สนามก็คือเซนต์เจมส์พาร์คนะครับดวลกับทางอาร์เซนอลนะฮะโอ้โหชุดนี้ดูไปดูมาเนี่ย มันเหมือนครูพละนะ ถ้ากูไม่ใส่เนี่ย <laughs> ถ้าไม่มีลายเนี่ยนะเออนี่ถ้าถ้าไม่ได้ทรงผมกับแว่นช่วยเนี่ย
อืม
ครูพละเลยนะครับ
อืม
หรือไม่ก็มิสเตอร์ฟูจิสองอย่าง
ครูพละนี่ก็เป็น เป็นสายไหนพี่?
ครูพละเนี่ยก็เป็นเอ่อสายไหนนี่ก็คือ <laughs> นี่มันเคยมีนะนักข่าวเนี่ยตั้งนามปากกาตัวเองว่าครูพละ เออ งงที่เป่งเลยมึงจบพละมาที่ไหนวะเออ
เออ
คุณบอลอ่อนวง ตอนอยู่แนวหน้าอ๋อจากครูพละกลายเป็นเด็กญี่ปุ่นนะฮะไม่ใช่อสุจิซังนะ
อืม ครับ
ใช้ชื่อว่ามิสเตอร์ฟูจิเออนึกว่ามันเปิดร้านข้าว
<chuckles>
<laughs> โอเค มานิวคาสเซิล
ครับ
อืมแฟนบอล
อืม
ฝากความหวังไว้เยอะสำหรับในซีซั่นนี้หลังจากที่ไปบอลยุโรป
ครับ
อ่า
อืม ก็คือนิวคาสเซิลเนี่ยเล่นกลางสัปดาห์มา
ครับ
ก็ถล่มไก่แจ้นะ
อืม
แบรดฟอร์ด <chuckles>
แบรดฟอร์ดอืม
เออสี่หนึ่ง นะครับ
บอลอังกฤษเนี่ยมันมีแบรดฟอร์ด มีเบรนท์ฟอร์ด
อืม
มีเบอร์ลี่
ครับ
แล้วก็บาร์นสลีย์นะฮะ เอาให้แน่นะฮะ อืม <laughs> เออเออไม่มันใกล้เคียงกัน
เยอะมาก ครับ
แต่ว่ามันอยู่ไกลกันทั้งนั้นเลย
อืม
แต่ว่ามักจะถูกผสมลงกันโดยคนไทยอยู่เสมอ
ครับ
อืมให้มันเป็นทีมเดียวกัน
อืม ก็เกมนี้เนี่ยรอ คือน่าจะไม่มีฟาเบียน แชร์นะ อันนี้นี่มีอาการกระทบกระเทือนทางสมอง
อืม concussion นะครับ
อา
ฟาเบนแชร์ถ้าไม่ลง สเวนบอตมันพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว แล้วคู่กับแดนเบิร์น
แดนเบิร์น
อืม
คือช่วงหลังในเกมลีกเขาปรับเล่นหลังสามเลยพี่ถ้าไม่มีฟาเบียนแชร์นะ
อืม อืม
ก็จะเป็นเนี่ยมาลิกเจา เวนวอตมัน แล้วก็แดนเบิร์น
ใช่นะฮะ ก็พี่เจ้าพี่เจ้าเริ่มเริ่มลงสนามแล้วก็วิธีการก็เริ่ม อืม ไม่รู้สิ มัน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 เปลี่ยนแล้ว มีความรู้สึกว่าลิฟลาเมนโตเนี่ย มันเบาลงอ่ะ
อืม
เออ
โอ้ เนาะ
เพราะกลางมันเคยเล่นกันสามตัวสวยๆอ่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็กลับกลายมาเป็นสองคน
อืม
บางทีมันตันนะ เพราะการมีโชลินตอนหรือตำแหน่งที่เล่นตรงโชลินตอนเนี่ยมันสำคัญ
อืม อืม
ไม่รู้ว่าเอ็ดดี้ฮาวเขาเขาคิดยังไง
ครับ คือต้องดู คือเขาสามารถหมุนได้แหละ อาจจะกลับไปเล่น สี่ สาม สาม ก็ได้
ก็ควร
เออ
ก็ควรกว่า มันเป็นมีความเป็นนิวคาสเซิลกว่าที่จะเล่นในสูตรแบบเนี้ย
ใช่
อ่า
คือถ้าเล่น สี่ สาม สาม เนี่ย ก็ต้องถอย Livramento มาเล่นแบ็กซ้ายนะ
ใช่
แล้วก็ทางขวาก็อาจจะใช้ตัวเก๋าหน่อย
นะ
Kieran Trippier
อืม
อา
เชื่อไหมว่าตอนนี้เขากำลังแอบเสียดายว่าเขาจะใช้เอลังกาหรือว่าใช้เมอร์ฟี่
เออ
เพราะว่ามันดีทั้งคู่
ครับ
คือเมอร์ฟี่เนี่ยพร้อม cross
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเอลังกาเนี่ยมันแพง
พร้อมลาก
เออ ยังไงก็ต้องให้เล่น ไม่มันแพง
<chuckles> แพง
ให้เล่นก่อน
<chuckles>
ไอ้ลากเนี่ยเรื่องหนึ่ง แต่ว่าพอปรับแบบนี้มันทำให้เหมือนโครงสร้างมันเสีย
อืม ครับ
คือนิวคาสเซิลเคยเล่นแบบนี้อยู่พักหนึ่งอ่ะ
อืม
มันดีบ้างไม่ดีบ้างไง แต่พอมัน สี่ สาม สาม ลงบล็อกเนี่ยนิวคาสเซิลมันดุ
คือกลางจะแข็งมาก เป็นจุดเด่นของเขา
ใช่ ถูกนี่คือความที่มันแข็งตรงกลาง เรารู้ว่ากลางอะไรที่มันแข็งแล้วเนี่ย มันก็ไม่อยากให้มันอ่อนไง
อืม
เออ ถูกไหม
ใช่
เออ คือคือมันเป็นจุดแข็งและเป็นจุดขาย
ครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้คุณต้องปรับข้างบนจากนิกวอเตอร์มาเดอร์จากจากอีซักมาเป็นนิก ซึ่งต้องบอกแฟนนิวคาสเซิลด้วยว่า คุณต้องให้เวลาและให้เวลาให้โอกาสหน่อยครับ และที่สำคัญก็คือ อย่าเอาทั้งสองมาเปรียบกัน
ครับ
เพราะอีซักเนี่ยคมกริบเลย
เออ
คมมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนิกเนี่ยเป็น second striker เป็นคนที่เชื่อมเกมเล่นกับเพื่อน ลงมาคือเขาเป็นเบอร์สิบมากกว่าเบอร์เก้า
อืม
แต่อีซักมันเก้าเต็มๆเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยเปลี่ยนไปแน่อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าพอเขาเห็นแบบนี้ก็เลยปรับมาเล่นวิธีนี้ก็ได้
อืม โอ้ นะ ก็ได้ ได้ Anthony Gordon กลับมา พ้นโทษแบนด้วย
อ่าแล้วก็อาจจะให้เอลังกาแต่เอลังกามันพุ่งตรงส่วนกอนออนเนี่ย cut inside
ครับ
เข้ามาเล่น ทีนี้ประเด็นก็คือนิกอ่ะพอมันลงมาเพื่อรับกับระบบแบบเนี้ยก็คือเหมือน สาม สี่ สามอ่ะแต่นิวคาสเซิลที่น่ากลัวที่สุดยังคือ สี่ สาม สาม นะ
อืม
ยังคงเป็นสุดนั้น
ครับ
นะ
สี่ สาม สาม ก็ดูจะสมดุล
มันสมดุลใช่มันอาจจะเป็นการที่ทดลองก็ได้แต่เกมนี้คุณไม่มีสิทธิ์ลองอะไรเยอะเพราะคู่แข่งของคุณอ่ะมันคือทีมล่าแชมป์
มากที่สุด อืม ครับ ใช่
อย่างอาร์เซนอล
โอ้
อ่าแล้วก็แสดงให้เห็นถึงบุคลิกที่ยอดเยี่ยมนะครับในเกมล่าสุดที่เจอกับแมนซิตี้
อืม
ซึ่งทั้งสองฝั่งอ่ะในเกมนะพูดนิดหนึ่งก็คือเล่นบอลต่างเกรงใจผมใช้คำนี้แล้วกันเกรงใจซึ่งกันและกัน
อืม
อยู่ในหลากหลายจังหวะมากทั้งตัวของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเองแล้วก็อาร์เตต้าแต่สุดท้ายเนี่ยพอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยมิเกลอาร์เตต้าได้เขาเรียกว่าคำพูดฝรั่งเนี่ยมันเคยมีในหนังนะก็คือถอดสูตรความกลัวออกไป
อา
แล้วก็ใส่ความกล้าลงไป
อืม
ซึ่งอาร์เตต้าเนี่ย เป็นคนที่แพ้คำวิจารณ์ เขาโดนวิจารณ์เรื่องศาสตร์มืดเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งจริงๆก็ดูมันก็ปกตินี่หว่าฟุตบอลมันสามารถใช้แบบนี้ได้
ครับ
แกเลิกเลิกที่จะไม่เล่นแบบนั้นเลยนะ เห็นไหม
อืม
พอโดนดอกนั้นเข้าไป ทั้งที่แกเล่นน่ะ แกถูกวิจารณ์จริง แต่ทีมชนะ แกกลับไม่ทำ แล้วดูเหมือนแกฝ่อลง เหมือนแกไม่กล้า
อืม
แล้วทำให้ทีมเนี่ยไม่ได้อะไรเลย
ครับ
ปีนี้ออกสตาร์ทมาก็ดูเกมลิเวอร์พูลเราก็คุยกันเห็นไหม
อืม
ที่มันจะต้องยำลิเวอร์พูลแล้วอะ แกก็ถอยออกมา มาบล็อกลิเวอร์พูลก็ฟื้น เหมือนมวยต่อยนับแปดอะไม่ซ้ำอะ แต่เกมกับซิตี้เนี่ย เห็นชัดเลยว่าครึ่งหลังปุ๊บกูไม่กลัวละ
<chuckles> กูแพ้ไม่ได้
กูใส่เออกูแพ้ไม่ได้
<chuckles>
ถ้าเล่นอย่างนี้นะผมบอกเลยว่าใครเจอก็น่ากลัวครับ
อืม แต่ว่านิสัยเดิมมันก็กลับมาเกมลีกคัพนะพี่
ใช่ไง เออ
เออ
คือมันมันมันเป็นแบบนี้จริงๆแต่ว่ามันอาจจะด้วยศักยภาพทีมมันมันยังไม่ใช่ทีมใหญ่
อืม
ทีมชุดใหญ่
ครับ
นะครับ เกมเนี้ยทีมชุดใหญ่แน่เพราะนั้นไอ้หลายคนที่ไปบ่นว่าไอ้กลางสามคนมันเป็นกลางรับทั้งหมดจริงๆมาริโน่เนี่ยแทบเป็น false nine เลยนะ
คือกลางสัปดาห์เนี่ยไปเล่นกอง หน้า ไปเล่น False Nine
เออใช่ไหมล่ะแต่ว่าพอลงมายืนสามตัวแบบเนี้ย เอ่อซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะ
ครับ
เออมันเยอะไป
อืม ก็อาจจะเป็น Odegaard ก็ได้ เช็กฟิต
ถ้าฟิต
อืม
ถ้าฟิตควรแล้วเพราะว่าเล่นชุดเนี้ยมัน
ครับ
มันตรึงเกินอะนะฮะแต่ถ้าเป็นสามคนนี้จริงๆเนี่ย แล้วนิวคาสเซิลเอาลงมาแค่สองกองกลางนะคุณเอาอาร์เซนอลไม่อยู่หรอก มันต้องสาม
อืม ครับ
ชนตรงไปเลย
โอ้
เกมเนี้ยถ้าชนตรงมัน
อืม
เออมันกว่า
ส่วนเกมรุกอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีโนนี่ มาดูเก้นะ
เออแอบเสียดายนะ
กำลังเล่นดีเลย
เออวันนั้นก็งงว่าไอ้เคกำลังเลื้อยมันเลยอะครึ่งแรกแล้วก็บูคาโยซาก้าก็เจ็บจากกลางสัปดาห์นะ
เจ็บ โดนปะทะนิดหน่อย
อ่า
แต่อาร์เตต้าบอกแล้วว่า อืม ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอก
โอเค ก็แฟนพอล้มลงไปอีกทีแฟนอาร์เซนอลก็หนาวหนาวร้อนๆเลยอ่ะ
ใช่ เพราะ
โอ้
ถ้าสมมุติว่าเจ็บเนี่ย มันก็จะเป็นพวก อ่า วาเนรี่ พวกแม็กดาวแมน อะไรพวกนี้แล้ว เออ
คือไอ้หนูแม็กซ์เนี่ย อาจจะเก่งนะครับแต่ด้วยวัยของเขาอ่ะก็ลักษณะคล้ายๆกับเอ็นกูโมฮา
ครับ
ต้องค่อยๆปล่อยให้เล่นเพราะมันคือบอลเด็กอ่ะกับบอลผู้ใหญ่
อืม
ถ้าโดนเตะเชาะไปกระดูกอ่ะมันยังไม่ได้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันจะเสียอนาคตเด็ก
อา
นะครับก็อาร์เซนอลเราเห็นแล้วว่าเอเซ่เนี่ย ควรจะเป็นตัวจริงแต่กลางสัปดาห์ดันไปใช้โควต้าเล่นเต็มอีกนะเล่นตัวจริงอีกแล้วเล่นตัวจริงในเกมกลางสัปดาห์
กลางสัปดาห์เนี่ยใช้เป็นตัวรุกนะพี่
เข้าใจ
เออ
อ่า
ก็ ก็โอเคอยู่นะ
ก็พอใช้ไปแล้วไงเกมนี้ก็ต้องเป็นตัวสำรองหรือเปล่าล่ะ
อืม
เออ
ไม่รู้สิ มาร์ติเนลลี่ลงสำรอง
ยิงสองที
ก็ อาจจะดีกว่า
จริงๆตำแหน่งของมาร์ติเนลลี่เนี่ยมันควรจะเป็นตัวสำรองตั้งนานแล้วครับ
อืม
คือกับอาร์เซนอลต้องเป็นตัวสำรองประมาณปีหนึ่งแล้ว
ครับ
คือไม่ได้ดีเดย์อะไรเลยมาร์ติเนลลี่ก็มุดจนเขารู้หมดแล้วว่า
อืม
คุณจะเล่นท่านี้ทอสซาต่างหากยังมีลูกแบบ มันมีลูกเหนือความคาดหมายอะ
อา
แต่ว่ามันก็ไม่เสถียร
ครับ
แต่เกมที่แล้วทอสซาดีนะในเจอซิตี้โอเคเลยนะโอเคในระดับหนึ่ง
อา
เพราะฉะนั้นพอเห็นเอเซ่เล่นเมื่อกลางสัปดาห์เยอะๆเนี่ยก็แอบคิดว่าจะตัวสำรองอีกหรือเปล่า
อืม
อืมอืม
ก็อยู่ที่เขาจะจัด line up นะ
ใช่แต่ว่าเรามีหน้าที่วิเคราะห์ก็ต้องวิเคราะห์ไปนะฮะในในตามสถานการณ์แล้วก็คิดว่าสิ่งใดที่มันจะเกิดขึ้นนะครับในในเกมนี้ก็ถ้าจะสนุกนะ
อืม
นิวคาสเซิลต้องจัด สี่ สาม สาม มาชนอาร์เซนอลเลย แล้วมันชนตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยมันมันแล้วค่อยไปเปลี่ยนเอา
อา ครับ
แต่ถ้าจัดอย่างนี้ก่อนโดนครับ
อืม
จัดอย่างนี้โดนแน่เพราะว่าบอลอาร์เซนอลขึ้นข้าง แล้วก็ตรงกลางมันก็จะกินคุณเข้ามาเพราะต่อให้คุณถอยมามันยิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งเป็นรอง
ก็เอา สาม ชนเลย
ใช่ยิ่งลึกยิ่งเป็นรองสำหรับบอลในเกมนี้เพราะนั้นแล้วโอกาสมันอยู่ที่อาร์เซนอลครับ
ครับ
ไม่อยู่ที่นิวคาสเซิลเลยเพราะตัวสำรองที่เปลี่ยนลง
อืม
ออกมาเห็นปุ๊บโอ้โหอาร์เซนอลมันน่าอิจฉาจริงๆเพราะว่าเขาสะสมสรรพกำลังยังไงผมก็พูดเหมือนเดิมครับว่า
โอ้
กองกำลังของอาร์เซนอลดีที่สุดอยู่ที่อาร์เตต้าแล้วว่าเขาจะใช้ อาวุธอะไรออกไปรบนะฮะคุณมีปืนมีหอกมีดาบหรือคุณจะเอาสากไปตีเขา
<chuckles> เลือกเอา
เออซึ่งบางที ระยะใกล้คุณใช้สากตีก็ตายได้นะมนุษย์นะ
อา
เออคุณใช้หอกในระยะใกล้เนี่ยคุณแทงยังไม่ทันแทงเลยโดนไอ้หานั่นวิ่งมา freedom ฉากฉากฉากก็ตายแล้วเออ
อืม ใช้ลูกซองระยะไกล
เออเห็นไหม
เออ
ต้องใช้ให้ถูกนะฮะและเชื่อว่าเกมเนี้ยน่าจะใช้ถูก
ครับ
โอกาสแต่ว่าช่วงหลังนี่ไปเยือนไทยไซด์ทีไรโดนทุกทีเลยนะ
ใช่ เพราะว่าเจ็ดเกมหลังนี่
อืม
โอ้โฮไม่มีเสมอนะ
อืม ใช่แล้วก็จะเป็นนิวคาสเซิลเนี่ยคือปีที่แล้วนิวคาสเซิลนี่ชนะไปกลับไปนะในคาราบาวครับ
เออ ใช่
แล้วก็ชนะที่บ้านด้วยไอ้ลูกปัญหานะ
ครับ เจ็ด ครั้งนี่ นิวคาสเซิลชนะ สี่ นะ อาร์เซนอลชนะ
อืม
สาม
เห็นป่ะ
เออ
เออนะครับแต่ว่าเกมนี้แหละผมว่าอาร์เซนอลจะหยุดเลือดได้ไม่แพ้ที่ไทยไซด์ก่อนส่วนจะชนะเป็นโบนัสเลย
ครับ อืม
อยู่ที่การเปลี่ยนตัวสำรองแล้ว
ครับ
นะครับมันแน่คู่นี้โอ้โหเป็นบอลเป็นบอลถ้าถ้าจะพูดว่าออกสามหน้าได้เลยเนี่ย ท่านนิวผมยังเชื่อว่าท่านนิวคาสเซิล ใส่ชุดที่มันเป็นบล็อกธรรมชาติของนักบอลเนี่ยเขาสู้ได้เลย
อืม
เออมันนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้คู่หนึ่ง
Monday Night
เอ่ออีเวอร์ตันเล่นในบ้านนะ
ใช่ เอเวอร์ตันนี่ก็แพ้
อืม
Wolves นะครับ
ฮะ
ในบอลลีกคัพ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
นะฮะซึ่งก็นัดวันพรุ่งนี้ ได้เล่นในบ้าน
ครับ
นะฮะ
เจอเวสต์แฮม เวสต์แฮมนี่ก็ต้องรอดูนะว่า
อ่า
เอ่อ พอตเตอร์นี่ยังไง
ก็ปลดมันไปเถอะ รำคาญมาก ผมก็เป็นอีกหนึ่ง คืออย่างที่ทราบนะว่าผมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เชียร์เวสต์แฮมอยู่
ครับ
แล้วก็คือทำงานแบบเนี้ย ซื้อตัวแบบเนี้ย ไม่ไหว
อืม
สภาพไม่ได้
โอ้
คือมันต้องเปลี่ยน คือเวสต์แฮมนี่มันห่วยแนวโลเปเตกีมาแล้ว
อ๋อ
บอกเลย โอ้โห
เดวิด มอยส์ทำดี ๆ ก็ไปเปลี่ยนเขา
ใช่ใช่
นี่ได้เจอเดวิด มอยส์ด้วยนะเกมนี้
ใช่ใช่โดน
เออ
เออ เกมนี้แฟนเอเวอร์ตันรอเฮเลยครับ <laughs> คือเดวิดมอยส์นี่มันแรงแค้นเหมือนกันนะ
อืม
เออเขาทำขนาดนั้นนะไม่ต่ออ่ะ เออ นะ แล้วก็มันเคยทีนะที่ไม่ต่อแล้วเรียกกลับมา
อืม
แล้วก็ไม่ต่อ
อืม
เออ นะฮะ ก็น่าจะจบแบบนี้นะฮะด้วยการเป็นชัยชนะของเอเวอร์ตัน แล้วก็สัปดาห์หน้าจะมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ครับ
นะครับ มันแน่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เทปของเราจะออกนะฮะวิเคราะห์พรีเมียร์ลีกทุกวันเสาร์และอาทิตย์ แปดโมงเช้า แล้วก็ไลฟ์ในเวลาบ่ายโมงนะครับ ก็เจอเจอกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าไปพากเด็กคนนี้ออกมานะฮะ จากอกของอาจารย์นัทเพราะว่าเขาทำสนธิสัญญาพามาลาเบลเดนกันไว้นะฮะ
เหรอ
โอเค วันนี้นะผ่าสปอร์ตลูกภูมิลูกหนังไปเลยครับ ผมบีแหลมสิงห์กับพระเอกที่หล่อกว่านฤเบศทันเนซิโอ สวัสดีครับ
ครับ มันใครวะ
กูก็ไม่รู้ อีกหนึ่งคือหงแดง อีกหนึ่งคือปีศาจแดง โคจรมาปะทะกัน ความเร้าใจย่อมอุบัติ บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอ ทริปตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ ปีที่ สิบสอง แชมเปี้ยนทัวร์ศึกแดงมันเดือด ลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ สเตเดียมทัวร์สองสนามผู้ยิ่งใหญ่แห่งนอร์ทเวสต์ แอนฟิลด์และโอลด์แทฟฟอร์ด คลองแห่งตำนาน เส้นทางรถไฟในประวัติศาสตร์ ห้า จุดสุดคลาสสิก Home of Champions และเช็คอินสโมสรแรกของโลก แปด วัน ห้า คืน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เที่ยวอย่างฟินกินอย่างดี จองด่วน ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ เก้า หรือที่ ไลน์ แอด แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี take care เต็มที่ด้วยสโลแกน ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังจ้า อย่าลืมมาเที่ยวแอนฟิลด์กับผมครับ